สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้ะ คลิปนี้นะคะถ่ายลงไว้วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด สิงหาคม จัดส่งให้เป็นวันอังคารที่ สิบสาม สิงหาคมนะคะ ไปรษณีย์เปิดทำการวันอังคารนะ พรุ่งนี้วันจันทร์ยังหยุดชดเชยอยู่นะจ๊ะ อ่า ส่งไปรษณีย์ไทยแบบ อี เอ็ม เอส จ้ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นโปรเคลียร์ตู้ ไม้จะอยู่กระถาง สี่ นิ้วทั้งหมด แต่ว่าล้นฟอร์มสีมากๆแล้วทุกต้น ไปอัพขึ้นกระถาง หก หรือกระถาง แปด นิ้วได้เลย แล้วแต่ดุลพินิจของลูกค้านะ เอ่อ ค่าส่งนะคะก็จะเป็นแบบเหมาๆนะคะ โอนเหมาๆ สี่สิบ บาท ปลายทางเหมาๆ หกสิบ บาท สะดวกโอนหรือปลายทางแจ้งแม่ค้าได้เลย นะคะ ถูกใจต้นไหนค่อยๆดูแล้วก็จดชื่อบอนสีที่ต้องการนะคะ แจ้งแม่ค้าได้เลยว่ารับอะไรกี่ต้นนะคะ โอนหรือปลายทาง เดี๋ยวแม่ค้าจะทำการสรุปยอดให้ สนใจต้นไหนโทรหากันได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด จ้ะ โทรได้แอดไลน์ได้นะคะ เบอร์นี้ ใครมี Facebook อยู่แล้ว เป็นเพื่อนกันใน Facebook อยู่แล้วสั่งทาง inbox ได้เลย ใครมี ไลน์ นะคะ ก็สามารถพิมพ์สั่งซื้อกันใน ไลน์ ได้เลย หรือถ้าใครไม่มีเฟซไม่มี ไลน์ นะคะ ก็โทรมาที่เบอร์นี้นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าทำการจดชื่อที่อยู่ของลูกค้าได้ ไม่มีปัญหาแต่อย่างใด เพียงแค่ลูกค้าโทรมาแล้วก็แจ้งชื่อบอนที่ต้องการกับ อ่า ความประสงค์ว่าจะสะดวกโอนหรือปลายทางเท่านั้นเองนะคะ จะได้ทำการสรุปยอด แจ้งรอบส่งให้อย่างชัดเจนนะคะ อ่ะ มาดูกันคลิปนี้โปรเคลียร์ตู้มีอะไรบ้าง หลักสิบทุกต้นลูกค้า สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เท่านั้นเลย ขั้นต่ำนะคะแม่ค้าขอสักสามต้นขึ้นไปจัดส่งให้นะคะ ไม้หลักสิบเท่านั้นเอง ค่าส่งคิดแบบเหมาๆก็จริง แต่เวลาแม่ค้าส่งตามจริง ค่าส่งตามจริง ค่าอุปกรณ์ ค่าแพ็คทุกอย่างนะคะ มากกว่านี้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าแม่ค้าคิดในเรทเหมาๆให้จะได้ง่ายๆเนาะ ไม่ต้องมาชั่งน้ำหนักกันทีละบ้านว่าบ้านนี้น้ำหนักเท่าไหร่ ค่าส่งเท่าไหร่นะคะ แม่ค้าก็รวบให้แบบเหมาๆนะคะ ขั้นต่ำขอสักสามต้นขึ้นไปลูกค้าก็กระหน่ำให้คุ้มค่าส่งเลยจ้ะ อยากรับกี่ต้นก็เป็นค่าส่งเหมาๆอยู่ที่โอนสี่สิบปลายทางหกสิบเท่านั้นจ้ะ มาดูกันนะคะ คลิปนี้มีอะไรบ้างเริ่มกันที่ต้นนี้ องค์หญิงทอฝันนะคะ ติดด่างมาแล้วสวยๆแบบนี้ทุกต้น องค์หญิงทอฝันน่าจะมีอยู่สักประมาณสิบต้นนะคะ เอาเข้าคลิปมาหกนะ แล้วก็จะมีอีกสี่ต้น น่าจะมี รุ่นนี้ที่คัดหน้าด่างสวยๆมาให้ได้สักสิบต้นนะคะ องค์หญิงทอฝันเอาไปที่ห้าสิบบาท ห้าสิบบาทไปอัพไซส์กระถางได้เลยนะคะ รากทะลุหมดแล้ว เดี๋ยวพอรากเขาเกาะดินตัวใหม่กินดินตัวใหม่แล้วเขาก็จะโตใหญ่พุ่งพรวดขึ้นมาอีกเยอะเลย องค์หญิงทอฝันห้าสิบบาทจ้ะ ด้านหลังตรงนี้นะคะ ชายชลเริ่มโตแล้ว รุ่นนี้มีสัก มีได้สักยี่สิบกว่าต้นนะ อันนี้เอาเข้าคลิปมาแค่เก้าต้น ให้ดูฟอร์มประมาณนี้นะคะ เขาจะป้ายประมาณนี้เลย ความสูงประมาณนี้นะจ๊ะ ความสูงความสูงอายกให้ดูต้นหนึ่งก่อน อ่ะนี่ความสูงประมาณนี้ก็อาจจะมีเอ่อย่อมย่อมกว่านี้บ้าง แต่ว่าก็ไม่ได้ต่ำเตี้ยเรียดินนะคะ ก็จะมีแบบเป็นไซส์อย่างนี้ ก็คือไซส์ฟอร์มมันพุ่งแล้วอะลูกค้าไป up ขึ้นไซส์กระถางหกเอาได้เลย ป้ายฮับฮับสวยๆแบบนี้นะคะ ป้ายไม่เยอะจนเกินไป ป้ายไม่น้อยจนเกินไป คัดฟอร์มที่ป้ายกำลังสวยพอดีพอดีมาให้นะคะ ชายชลเอาไปกระถางละห้าสิบบาทนะคะ รุ่นนี้ล็อตนี้น่าจะมีอยู่ยี่สิบกว่าต้นนะคะ ใครอยากรับไปทำเป็นฟอร์มกอได้เลย สามต้น ห้าต้น สิบต้น สั่งแม่ค้ามาได้เลยนะคะ รุ่นนี้ยังมีให้อยู่ เดี๋ยวถ้าช้า สั่งมาทีหลังแล้วมันหมดก็คือต้องเป็นรุ่นหน้าแล้วนะจ๊ะ นี่นะคะ ชายชล ห้าสิบบาท ขยับมาทางด้านนี้ชื่อว่าอสงไขยนะคะ ป้ายมาแล้วทุกต้น ป้ายเขียวมาแล้วทุกต้นนะคะ โตขึ้นมีหูใต้ใบแล้วก็กัดพื้นสีชมพู อสงไขยนะคะ ให้อยู่ที่หกสิบบาทนะ มีอยู่หกต้นนะคะ อสงไขยมีแค่หกต้น หกสิบบาท ด้านนี้นะคะ มีชื่อว่าหลวงพ่อเพชรเป็นบอนกาบนะคะ เป็นบอนกาบ หลวงพ่อเพชรเอาไปที่ห้าสิบบาทนะคะ มีสามต้น ชินบัญชรค่ะ ตัวนี้ไม้เก่าเป็นไม้กัดสี เริ่มกัดสีมาแล้วแบบนี้เลย ก้านสีดำแข็งแรงนะคะ ชินบัญชรห้าสิบบาท มีหกต้นจ้ะ ขยับมาทางด้านนี้นะคะ หงเหมราช หงเหมราชมีอยู่สามต้นนะคะ คัดมาได้สามต้น อยู่ที่ต้นละห้าสิบบาทนะคะ หงเหมราชจ้ะ ทางด้านนี้รัตนสินนะคะ นี่เมื่อก่อน เมื่อก่อน โอ้โห ตามหาให้ควัก อดีตเคยแรนะคะ ใบเดียว ใบเดียว สามสี่พันนะคะ โผล่มาใบเดียวแย่งกันซื้อแล้ว สามสี่พันนะ ทุกวันนี้ราคาจับต้องได้แล้วนะคะ ไม้เลี้ยงกันด้วยความสนุกและเพลิดเพลินได้เลย เอาไปใส่เป็นฟอร์มกอในกระถางเดียวกันให้แน่นๆฟูๆได้เลยนะคะ รัตนสินนะคะ ห้าสิบบาท นะคะ มีน่าจะมีประมาณสิบต้นนะคะ อ่ะนี่จ้ะ ป้ายแดงสวยๆแบบนี้เลย พื้นสีเขียวนะคะ รัตนสินห้าสิบบาท ด้านหลังตรงนี้เป็นเจ้าสาวนะคะ ป้ายแดงมาแล้วแบบนี้เลย เอาไปห้าสิบบาทนะคะ เจ้าสาวป้ายมาแล้วทุกต้นนะ เห็นไหมคะ ป้ายมาแล้วทุกต้นนะคะ ห้าสิบบาท แล้วก็มาทางด้านนี้ชื่อว่านารีบูรพานะคะ ก็ฟอร์มป้ายมาแล้วแบบนี้เช่นเดียวกัน นารีบูรพาให้ไปที่สี่สิบบาทนะคะ มีด้วยกันอยู่หกต้น ด้านหลังตรงนี้อันนี้เป็นสีปราด สีปราดมีอยู่สี่ต้นนะลูกค้า สีปราดก็เอาไปสี่สิบบาทนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ มีอยู่ห้าต้นนะคะ ใบแดงๆแบบนี้เลย อันนี้มีชื่อว่าพระนารายณ์นะคะ พระนารายณ์ให้อยู่ที่สี่สิบบาทเช่นเดียวกันนะคะ อยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะ พระนารายณ์มีอยู่ห้าต้นนะคะ สี่สิบบาทจ้ะ ฟอร์มพุ่งสูงหมดแล้วลูกค้าไป up size เอาได้เลย ถ้าอยากให้ไม้โตต้องขยันดูสังเกตเขานะ มันโตล้นกระถางแล้วหรือรากมันทะลุกระถางแล้วอะ ขยาย up size ให้เขาหน่อยเขาจะได้โตขึ้น เพราะถ้าเอาไปกระถางสี่นิ้วลูกค้าเอาไว้แบบเนี้ยตลอดเลยอะเขาไม่โตไปกว่านี้นะคะ เพราะรากมันขมวดอยู่ใต้กระถางหมดแล้วอะมันไม่มีสารอาหารตัวใหม่ให้เขาได้กิน ได้กินแล้วอะนะคะ พยายามสังเกตยกดูอ๋อรากทะลุแล้ว ล้นกระถางมากๆแล้วก็ up size กระถางให้เขาหน่อยเขาจะได้โตแล้วก็ใหญ่ขึ้นนะคะ ต่อมาทางด้านนี้มีชื่อว่ามัคควานรังสรรค์ มีอยู่สามต้นนะคะ มัคควานรังสรรค์เอาไปสี่สิบบาท ก้านสีสายบัวนะคะ มัคควานรังสรรค์มีอยู่สามต้นจ้ะสี่สิบบาท แล้วก็อันนี้เป็นศรัทธาศูนย์นะคะ ศรัทธาศูนย์มีอยู่ห้าต้นค่ะ นี่นะคะ ศรัทธาศูนย์มีอยู่ห้าต้น เอาไปสี่สิบบาทเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ด้านนี้ ด้านนี้นะคะ อันนี้ได้มาในนามพญาขอมดำนะ พญาขอมดำนะคะ ก็เอาไปที่ต้นละสี่สิบบาทนะ มีอยู่ห้าต้น ห้าต้นนะคะ นี่จ้ะ พญาขอมดำนะคะ สี่สิบบาท ด้านหลังเป็นหนุมาน เอ่อ อมพระพลา หนุมานอมพระพลานะคะ เอาไปสี่สิบบาทเช่นเดียวกันจ้ะ มีแค่สองต้นนะคะ ขยับมาทางนี้ สามต้นนี้มีชื่อว่าสุพรรณหงส์ เป็นบอนใบยาว โตขึ้นกัดสีใบสวยมากนะคะ ใครชอบใบยาวนะคะ ซื้อไปติดเอาไว้เลี้ยงดูความงามได้เลย มีแค่สามต้นนะคะ สุพรรณหงส์สี่สิบบาทจ้ะ แล้วก็ทางด้านนี้เป็นธาตุบางแก้วนะคะ ธาตุบางแก้วนะคะ เอาไปไล่แดดสักหน่อยนึงลูกค้า อันนี้มันแอบอยู่มุมตู้เนาะ น้องไม่ค่อยเจอแดด ถ้าเจอแดดแล้วหน้าเขาจะกัดออกชมพูนะคะ ใบต่อๆไปเขาก็จะขับออกสีเป็นพื้นชมพูนะคะ เม็ดมีทั้งเม็ดแดงและเม็ดขาวแบบนี้เลย ธาตุบางแก้วนะคะ เอาไปสี่สิบบาทจ้ะ มีสามต้น แล้วก็มีเป็นพันท้ายนรสิงห์นะคะ มีสามต้นค่ะ เป็นไม้กัดสี ไม้เก่าด้วย โตขึ้นสวยแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พันท้ายนรสิงห์นะคะ เอาไปสี่สิบบาทจ้ะ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้มีอยู่หกต้นนะ ชื่อว่านายทองเหม็นนะคะ อยู่ในตับวีรชน ให้อยู่ที่กระถางละสี่สิบบาทเช่นเดียวกันนะคะ เรียบร้อย สำหรับวันนี้จะมีไม้ประมาณนี้จ้ะ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เท่านั้นเอง จะมีอสงไขยต้นเดียวนั่นแหละที่หกสิบบาทนะคะ ที่เหลือก็ห้าสิบ สี่สิบ ลูกค้าก็เลือกเอาได้เลย อยากรับอะไรกี่ต้น ขั้นต่ำขอสักสามต้นขึ้นไปแม่ค้าจัดส่งให้ ค่าส่งก็เป็นแบบเหมาๆนะคะ โอนสี่สิบ ปลายทางหกสิบบาท แพ็คให้อย่างดี วี ไอ พี ทุกต้นนะคะ คลิปนี้ถ่ายลงวันอาทิตย์นะคะ จัดส่งของวันจันทร์ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> จัดส่งของวันอังคารนะคะ วันจันทร์ยังหยุดอยู่นะคะ แม่ค้าก็จะลงคลิปไว้ทั้งสองวันก็คือทั้งวันอาทิตย์และวันจันทร์นะคะ ใครถูกใจอะไรก็สามารถดูได้นะคะ อย่ารอ อย่ารอที่จะรวบเอาไว้สั่งทีเดียววันจันทร์นะ เห็นคลิปไหนปุ๊บโทรสั่งกันไว้ก่อน โทรสั่งโทรเก็บกันไว้ก่อนนะคะ แม่ค้าจะเริ่มแพ็คของวันจันทร์นะคะ เริ่มแพ็คของวันจันทร์แล้วก็ส่งวันอังคารนะคะ เพราะฉะนั้นดูคลิปวันอาทิตย์แล้ว ถูกใจต้นไหนโทรมา โทรมาแม่ค้าจะได้จดเก็บเอาไว้ให้ก่อน แล้วเดี๋ยวมีคลิปวันจันทร์ปุ๊บลูกค้าสามารถเพิ่มได้นะคะ เพิ่มเติมกันได้จะได้ส่งไป กล่องเดียวกันนะคะ ค่าส่งก็เป็นแบบเหมาๆนะคะ ก็จะได้ไม่ต้องเสียค่าส่งเพิ่มนะคะ โอเคจ้า สำหรับคลิปนี้ก็มีไม้ประมาณนี้นะคะ ถูกใจต้นไหนโทรหากันค่ะ ศูนย์แป ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด นะคะ ทักไลน์ได้ โทรได้ ได้หมดทุกช่องทางติดต่อแม่ค้าเข้ามาเถอะ นะคะ อ่า โอเค สำหรับคลิปนี้จะมีไม้ประมาณนี้นะคะ เช่นเคยจ้ะ ตัวเองฝากด้วยเขามีไม้มงคลนะ <laughs> ลืมลืมนะคะ เมื่อคืนลงไว้นะคะ ใครอยากจะรับส่งพร้อมบอนสีได้เลยค่ะ ส่งคิดรวมกันนะคะ เหมาเหมา มีของแถมให้สำหรับ เอ่อ พวกเซตไม้มงคลนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีส่วนลดให้ด้วย ใครสนใจก็ซื้อพ่วงกับบอนสีได้ ย้อนไปดูคลิปของเมื่อวานนะคะ เป็น อี พี สอง เนาะ อัปเดตเป็น อี พี ที่สองนะคะ ไม้มงคลตกแต่งบ้าน ตกแต่งโต๊ะทำงานและคอนโดนะคะ เลี้ยงเถอะ เลี้ยงง่าย ดูแลง่ายมาก ไม้มงคลนะคะ เอาไว้ดูสวยๆในบ้านนะคะ มันจะได้ดูแบบ เออ บางมุมดูแล้วมันสดชื่นนะคะ ยังไงก็ฝากกับย้อนไปดูคลิปของแม่ค้าด้วย อัปเดตไว้เมื่อคืนนะคะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีไม้ประมาณนี้ค่ะ เช่นเคยนะคะ มีความสุขค่ะ สนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ